สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด เศร้าหูแข็งแกร่งไหมหลงเฟยไม่รู้ เผ่าเสือโคร่งเข้มแข็งขนาดไหนหลงเฟยก็ไม่รู้ เขารู้เพียงแค่อย่างเดียวว่า เขาจะต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ แล้วก็มากขึ้นไปอีก เขาต้องการช่วยสมิงสาว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องช่วยสมิงสาวให้ได้ เพราะเขาไม่อยากเห็นเด็กสาวที่ใสซื่อบริสุทธิ์คนหนึ่งต้องถูกปู้ยี่ปู้ยำให้มีราคีติดตัว ถึงแม้ว่าเวลาที่ได้อยู่ร่วมกับสมิงสาวจะมีเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่เขาก็รู้สึกดีต่อนางเป็นพิเศษ สิ่งที่เขาไม่เห็นเหมือนกับเด็กผู้หญิงอื่นๆ ที่เคยพบมา ทั้งความไร้เดียงสา มีเมตตาและความน่ารัก แต่ในเวลาเดียวกันก็ป่าเถื่อน ทะลึ่ง ทะเล้น และก็ยังเด๋อดาอีกด้วย เด็กสาวที่น่ารักขนาดนี้ ทำไมถึงดำรงชีวิตอยู่ในป่าได้นะ ช่างทำลายสิ่งของให้เสียหายตามอำเภอใจได้จริงๆเลย ต้องช่วย ยังไงก็ต้องช่วยให้ได้ ภูเขาทั้งลูกจะถูกชำระล้างให้สะอาด ตัวของหลงเฟยเองในตอนนี้มีเลือดไหลจากบาดแผลเล็กน้อย ถ้าสู้กับสัตว์วิเศษขั้นที่หนึ่งหรือสองก็ยังสบายอยู่ แต่ถ้าอยู่ๆเกิดแจ็คพอตดวงซวยไปสู้กับสัตว์วิเศษขั้นที่สามก็อาจจะถึงตายได้ บาดแผลที่ลึกเกือบเห็นกระดูกก็มาจากฝีมือของสัตว์วิเศษขั้นที่สาม สู้สู้ หลงเฟยหอบหายใจ แล้วพันผ้าแล้วพันแผลแบบง่ายๆ กินยารักษาอาการบาดเจ็บขั้นสูงลงไป ยังไม่พอ มันยังไม่พอ ยังต้องล่าต่อ ตลอดทั้งวันหลงเฟยแทบไม่ได้พักผ่อนเลย กลายเป็นเหมือนกับเครื่องจักรที่ทำงานตลอดทั้งวันคืนไม่มีวันหยุด ถึงพลบค่ำ ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟย เลื่อนขั้นเป็นเป้าหมายจ้างหลิงขั้นที่สี่ ชั่วพริบตาเดียวก็เลื่อนขั้นแล้ว สถานะทุกๆอย่างได้รับการฟื้นฟู รวมไปถึงอาการบาดเจ็บต่างๆ ก็หายเป็นปลิดทิ้งไปด้วย หลงเฟยถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วพึมพำกับตัวเองว่า ในที่สุดก็เลื่อนขั้นสักที นี่ถ้ายังไม่เลื่อน นี่คงจะเสียยาเจิ้นหลิงไปอีกเม็ดแน่ๆ ถ้าจะปลดปล่อยสถานะทุกๆอย่างออกมา โดยใช้พลังลมปราณของหลงเฟยคงไม่พออย่างแน่นอน ตกดึกเป็นช่วงเวลาของสัตว์วิเศษ ที่พวกมันต่างพากันออกหากินกัน สามารถพูดได้ว่าช่วงกลางคืนถือเป็นเวลาของสัตว์วิเศษอย่างแท้จริง หลงเฟยยิ้มอย่างมีความสุข พูดด้วยความตื่นเต้นว่า ถึงเวลาของสัตว์วิเศษแล้วก็เป็นเวลาของข้าด้วย สำหรับหลงเฟยแล้ว เขาสามารถควบคุมพวกมันทั้งหมดให้อยู่ในกำมือของเขาแล้ว ฆ่ามัน เลือดของสัตว์วิเศษขั้นที่สามยังสามารถใช้เขียนผ้ายันได้อีกด้วย หลงเฟยกระโดดเข้าสู่เงามืด หลังจากนั้นไม่กี่นาที โครม โครม เสียงปะทะกันอย่างรุนแรงก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงร้องอย่างเจ็บปวดที่ดังขึ้นของสัตว์วิเศษ ตายซะ สังหารมังกรคลั่ง สวก หลงเฟยยังคงไล่ล่าตลอดทั้งคืน บางตัวก็ตายคาที่ บางตัวก็วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เสียเวลาต้องไปตามหาเหยื่อตัวใหม่อีก ทุกๆที่ที่เข้าไปต่างเต็มไปด้วยซากศพของสัตว์วิเศษเรียงราย ติ้งขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟย ได้รับจิตวิญญาณแห่งอัคคีครบร้อยแต้ม ต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งหรือไม่ เสริมความแข็งแกร่ง ติ้ง เสริมความแข็งแกร่งล้มเหลว ฮะ หลงเฟยด่าแบบไม่เกรงใจ แม่งเอ้ย นี่มันครั้งที่สิบสามแล้วนะ นี่มันจะไม่มีวิธีให้เกิดอัตราการเกิดธาตุไฟสำเร็จขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหรือไงฟะ สำเร็จแค่เจ็ดครั้งที่เหลือคือล้มเหลว แต่ว่า อัตราการเกิดธาตุไฟสำเร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ ถือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแล้ว ช่างมันเถอะ ยังไงการเลื่อนขั้นก็ยังสำคัญกว่า หลงเฟยวิ่งเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ช่วงสายของวันที่สอง ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟย เลื่อนขั้นเป้าหมายจ้านหลิงขั้นที่ห้า สู้ หลงเฟยปวดเมื่อยไปหมดทั้งตัว โชคดีที่ยังฟื้นฟูได้ตอนเลื่อนขั้น ไม่อย่างนั้นคงไม่ไหวเหมือนกัน ลำบากเหลือเกิน ทุกๆอย่างมันเกินขีดจำกัดของเขาไปแล้ว หลังจากได้พักไปถึงครึ่งชั่วโมง หลงเฟยก็ตรวจสอบดูค่าประสบการณ์ที่มีทั้งหมด เมื่อเห็นเลขศูนย์ต่อกันหลายตัว หลงเฟยแทบจะเป็นลม หาค่าประสบการณ์ ห้าล้านแต้ม แล้วนี่ต้องฆ่าถึงเมื่อไหร่ถึงจะเลื่อนขั้นนะ นี่มันงมเข็มในมหาสมุทรชัดๆ หลงเฟยนึกด่าอยู่ในใจ ทำไมค่าประสบการณ์ถึงเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแบบนี้ล่ะ กว่าจะเลื่อนขั้นได้นี้เหนื่อยแทบตายเลย อีกอย่างถ้าต้องมาหาค่าประสบการณ์จากสัตว์พิเศษขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง ในตอนนี้ก็ยิ่งน้อยมาก ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่าจะได้ประสบการณ์ครบ จะเลื่อนสถานะเป็นจ้านหวางด้วยสภาพแบบนี้คงจะลำบาก หลงเฟยครุ่นคิด นอกจากนอกเสียจากว่าจะต้องล่าสัตว์วิเศษขั้นสูงก็ยังพอไหว แต่ว่าเราไม่รู้จักสภาพที่แท้จริงของภูเขาหวงซือวาน ไม่รู้ว่าสัตว์วิเศษขั้นสูงอยู่ที่ไหนอีก หลงเฟยรู้สึกยุ่งยากนัก อีกอย่างในใจของเขาก็ยังเป็นห่วงสมิงสาวว่าตอนนี้หล่อนจะเป็นอย่างไรบ้าง เสี่ยวปายจะไม่ทำเกินที่เขาสั่งใช่ไหม หรือไม่กลัวว่าเสี่ยวปายจะหาเขาไม่เจอ แต่กังวลว่าเสี่ยวปายจะทำเรื่องบุ่มบามจนเสียงานหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วแล้วก็ทั้งหมดที่เขาทำมาจนถึงตอนนี้ก็จะเสียเปล่าในทันที ถ้าคิดจะเลื่อนขั้นในเวลาสั้นแบบนี้คงไม่น่าจะได้แล้วล่ะ ค่าประสบการณ์ห้าล้านแต้ม การจะเลื่อนขั้นหนึ่งขั้นอย่างน้อยต้องใช้เวลาสามวัน แต่จะต้องมีเงื่อนไขคือ ห้ามดื่ม ห้ามกิน ห้ามพัก แล้วก็ห้ามนอน งานด่วนในตอนนี้คือ หนีออกจากเผ่าเสือโคร่งยังไงดี หากสมิงสาวยังไม่อยาก หาสมิงสาวยังไม่ยากเท่าหนีออกมาจากที่นั่นได้ยังไง หลงเฟยคิดวิเคราะห์ ในเวลาเดียวกันก็ตรวจดูสถานะอีกครั้ง หลอมอาวุธ จัดกระบวน การจัดกระบวนอย่างรุนแรง ปรุงยา การบังคับสัตว์ ทันใดนั้นดวงตาหลงเฟยเบิกโพลงแววตาเปล่งประกาย การบังคับสัตว์งั้นหรือ ถ้าหากว่าข้าสามารถขี่นกได้แล้วก็ ข้าก็จะสามารถขี่มันหนีออกมาจากค่ายเสือโคร่งได้สบาย ใช่แล้ว น้ำเสียงหลงเฟยดูตื่นเต้น เผ่าเสือโคร่งไม่มีมือธนูเลยสักคนเดียว แล้วอีกอย่างเผ่าเสือโคร่งเป็นเผ่าที่ดุร้ายที่สุดที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินของปีศาจ หากจะไปปะทะกันตรงๆคงไม่ดีแน่ มีแต่ต้องหนีขึ้นฟ้าเท่านั้น ถ้าบินได้งานก็จะง่ายขึ้น นก นก ถ้าจะหานก น่ากลัวจะต้องไปหาอินทรีเปลวเพลิงตามหน้าผาเท่านั้น หลงเฟยเคยลองมองไปบนท้องฟ้าไม่กี่ครั้ง แต่ว่าตัวที่ปีกกว้างที่สุดก็แค่สองเมตรกว่า ถ้าจะให้มันดูดีหน่อย ต้องเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สามารถแบกคนสองคนได้อย่างง่ายดาย เป้าหมายในตอนนี้คือต้องจับอินทรีเปลวเพลิง เมื่อรวมกับค่าประสบการณ์จากการปรุงยาและผ้ายัน หลงเฟยรู้ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าหากจะให้บังคับสัตว์ขั้นสูงนั้น จะต้องลองขี่เพื่อให้ระดับสูงขึ้น เรื่องนี้ง่ายมาก หลงเฟยพุ่งไปล่าสัตว์วิเศษขั้นที่หนึ่งอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นก็เริ่มบังคับการบังคับสัตว์ตามที่คาดไว้ และทำตาข่ายไฟฟ้าใส่เหยื่อล่อไว้ด้านหน้าเพื่อล่อสัตว์วิเศษให้มันติดกับดักไฟฟ้า จะเข้าไป ก็จะเข้าไปในใจของสัตว์วิเศษ อู้ สัตว์วิเศษเข้ามาดมสักพักก็รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แล้วในเวลานี้ ติ้ง การบังคับสัตว์ล้มเหลว ค่าความชำนาญบวกหนึ่ง คิดหนีงั้นหรือ หลงเฟยกระโดดออกมา และเข้าจับสัตว์วิเศษตัวนั้นในทันที พร้อมกับกล่าวว่า ข้าจะให้แกหนีได้หรือ ให้ความร่วมมือซะดีๆ ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าแกนะ แล้วจับมันกดไว้ การบังคับสัตว์ ติ้ง การบังคับสัตว์ล้มเหลว ค่าความชำนาญบวกหนึ่ง การบังคับสัตว์ ติ้ง ค่า การบังคับสัตว์ล้มเหลว ค่าความชำนาญบวกหนึ่ง หลงเฟยยังไม่หยุด แม้จะเผชิญกับความล้มเหลวต่อเนื่อง รวมๆแล้ว ล้มเหลวไปประมาณร้อยกว่าครั้ง ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟย การเลื่อนขั้นบังคับสัตว์สูงขึ้น เป้าหมายการบังคับสัตว์ขั้นที่หนึ่ง เลื่อนขั้นแล้ว อีกรอบ แล้วก็ทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหลงเฟย สังหารกวางไฟได้รับค่าประสบการณ์ หนึ่งร้อยสามสิบ แต้ม พลังลมปราณ สิบ แต้ม ค่าพละกำลัง หนึ่ง แต้ม โถ่เว้ย ฝึกมันจนตายเลยหรือนี่ หลงเฟยมองไปที่สัตว์วิเศษที่กำลังน้ำลายฟูมปากตัวนั้น บ่นกับตัวเองว่า นี่เราคงจะบังคับหรือว่าฆ่ามันอยู่กันแน่นะ ถ้าอยู่ดีๆ มีแนวคิดอะไรต่างๆขึ้นมาภายในสมองของคนอย่างรวดเร็ว แล้วล่ะก็พยายามครอบงำความคิดของคุณอยู่ตลอดเวลา สักวันคุณก็อาจจะน้ำลายฟูมปากตายก็ได้ เพียงแต่ว่ามันก็เหมือนกันกับหลงเฟย การบังคับสัตว์ไม่กี่ครั้งก็อาจจะทำให้มันตายได้ ถ้าเราที่ฝึกบังคับมันเป็นสัตว์ขนาดเล็กมาก หาตัวใหม่ดีกว่า
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ